หากผู้ใดอยากเห็นเนื้อคู่ของตนจะมีหรือไม่ใช้พระคาถานี้สวดก่อนเข้านอนท่านอาจารย์เมืองคําประภาการูผู้แก่กล้าในยานแห่งวัดมหาธาตุท่านว่ากลางคืนจะฝันถึงเนื้อคู่ของตนมีวาสนาก็จะได้พบความรักคาถานี้ใช้ได้ทั้งหญิงและชายกรรมวิธีให้จุดทูบสามดอกเทียนสองเล่ม ให้ทำวันพระขึ้นสิบห้าค่ำยิ่งดีให้ตั้งน้ำสะอาดหนึ่งขันแล้วสวดพระคาถานี้เท่าอายุเช่นอายุสามสิบปีก็สวดสามสิบจบแล้วนำน้ำมนต์นี้มาล้างหน้าแล้วเข้านอนพระคาถาว่าดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อระรหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนะโมตัสสะพระวะโตอระรหะโตสัมมาสัมพุทธัสะปุกเพวสันนิวาเสนะปัจจะบันนะหิเตนะวาเอวันตังชยเตเปมังอุปปลังวะยะโสทเกปุกเพวสันนิวาเสนะปัจจะบันนะหิเตนะวา อวันตังชยเตเปมังอ sure. ุปาลังวะยะโสทเกปุกเพวะสันนิวาเสนปัจจะบรรณหิเตนวาเอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะยะโสทเกปุกเพวะสันนิวาเสนปัจจะบรรณหิเตนวาเอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะยะโสทเก ปุกเพวสันนิวาเสนปัจจบันนะหิตนณวาเอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะยะโสทเกปุกเพวะสันนิวาเสนปจับันนะหิตนณวาเอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะยะโสทเกปุกเพวะสันนิวาเสน เอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะโสทเกปุกเพวะสันนิวาเสนปัจจบันณะหิเตนะวาเอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะโสทเกปุกเพวะสันนิวาเสนปัจจบันะหิเตนณวาเอวันตังชยเตเปมังอุปาลังวะโสทเก